สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับร้านสักติงลี่ติงตังแททูมุกดาหารครับ วันนี้ก็เอาอีกหนึ่งผลงานนะครับ มาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ก็เป็นงานเดินเส้นเต็มหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่เลือกมาก็เป็นลายนักรบซามูไรนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาสักไปทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้รวมพักอะไรด้วยนะครับ ก็มีสองช่างช่วยกันนะครับ ก็มีช่างติงลี่ช่างติงตังนะครับ งานนี้ลูกค้าก็ใช้ยาชานะครับ ก็ประมาณสามหลอด นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานครับ เป็นงานมังกรเต็มหลังนะครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับนะฮะเดินเส้นเต็มหลังนะครับ อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็เดินเส้นอยู่ที่แขน ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็สนใจก็นะครับ ทักกันได้หรือว่าลูกค้ามีแบบมีรูปที่ตัวเองต้องการก็ลองทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับอันนี้ก็จัดโปรโมชั่นลูกค้าอยู่นะครับ ถือว่าเป็นการเปิดร้านสักใหม่ของเรานะครับ ก็ฝากติดตามฝากผลงานกันด้วยนะครับ ร้านสักมุกดาหารครับ